หนังสือเสียงไม่อยากทำบุญเพราะหมดศรัทธาพระคิดผิดหรือไม่ โดย รอ ลิ่วเฉลิมวงศ์ อ่านโดย นานา ไม่อยากทำบุญเพราะหมดศรัทธาพระคิดผิดหรือไม่ จากการประโคมข่าวเรื่องพระทีทีทำให้ชาวพุทธหลายคนหวั่นไหวคิดเลิกทำบุญกับทุกวัดกันเลย ซ้ำร้ายเมื่อทำบุญไปแล้วยังนึกเสียดายอยากเอาคืน ประเด็นนี้ก็เหมือนกับการส่งลูกไปโรงเรียน แล้วไปเจอโรงเรียนที่ระบบการสอนแย่ จึงตัดสินใจเอาลูกย้ายไปโรงเรียนใหม่ แต่ก็ไปเจอครูที่ไม่ใส่ใจนักเรียนอีก แถมเจอกลุ่มเพื่อนที่ไม่ดีหนักกว่าเดิม คือชอบโดดเรียน ชอบชวนลูกเราไปในทางเสียเสียหายหาย ถ้าเราตกอยู่ในสภาพแบบนี้ ขอถามว่าจะให้ลูกเลิกเรียนหนังสือเลยไหม พอผู้เขียนถามคำถามแบบนี้ไป ก็มักจะได้คำตอบกลับมาในทำนองเดียวกันว่า เรื่องอะไรจะเลิก ถ้าเลิกเรียน ลูกฉันก็โง่กันพอดี ฉะนั้นพ่อแม่หลายคนจึงแก้ปัญหาโดยให้ลูกเรียนพิเศษเพิ่มบ้าง สอนลูกเองบ้าง ย้ายลูกไปโรงเรียนใหม่ ที่ต้องจ่ายค่าเทอมแพงขึ้นบ้าง หรือหาเพื่อนกลุ่มใหม่ให้ลูกคบบ้าง แต่ก็ไม่มีใครให้ลูกเลิกเรียนหนังสือเลยสักคน เรื่องการทำบุญก็เช่นกัน เราหมดศรัทธาพระรูปไหน ก็ไปทำบุญกับพระรูปอื่นแทนก็ได้ มีเยอะแยะไป ทำไมเราต้องยอมเลิกทำบุญ แล้วทำให้ตัวเองอดได้บุญด้วย หากมาดูประเด็นนี้อย่างเป็นธรรม จริงๆแล้ว วัดในประเทศไทยมีตั้งหลายหมื่นวัด พระก็มีตั้งสามแสนกว่ารูป ท่านจะแย่ไปเสียทั้งหมดเลยก็ไม่ใช่ เพราะพระที่ปฏิบัติไม่ดีจริงๆ ก็มีเพียงส่วนน้อยเท่านั้น แต่ถูกทำให้เป็นประเด็นใหญ่โตจากการประโคมข่าว เหมือนผ้าขาวผืนใหญ่ที่มีจุดดำเพียงนิดเดียว ก็ไม่ใช่ว่าเราจะโฟกัสเฉพาะจุดสีดำเล็กๆ แล้วเอามาเป็นประเด็นใหญ่ ทั้งที่ความจริงแล้ว พื้นที่สีขาวนั้นมีอยู่เป็นจำนวนมาก จุดนี้อยากให้ลองไตร่ตรองดูว่า เราอาจตกเป็นเหยื่อการประโคมข่าวที่จงใจบ่อนทำลายพระพุทธศาสนาหรือเปล่า ฉะนั้นอย่าเอามาเป็นอารมณ์จนขวางการทำบุญของตัวเองเลย หากศรัทธาวัดไหนที่คิดว่าดีแล้ว เหมาะกับตัวเราแล้ว ก็จงไปแสวงบุญวัดนั้นเถิด ที่สำคัญ หากเราได้ศึกษาและเข้าใจคำสอนในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างดี เราจะเข้าใจลึกซึ้งว่า บุญเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นสำหรับชีวิต เพราะบุญเป็นต้นเหตุแห่งความสุขและความสำเร็จ ถ้ามีบุญน้อย อุปสรรคในชีวิตก็มาก ถ้าบุญอ่อนกำลังลง หรือบุญหมด บาปที่เคยทำไว้ ก็จะได้โอกาสส่งผล ทำให้ชีวิตมีอุปสรรคต่างๆนานา เช่น เจ็บไข้ได้ป่วย ไร้ความสุข หมดอำนาจวาสนา เสียชื่อเสียงเกียรติยศ คนที่รักกันก็หมดรัก แม้ทรัพย์ที่มีอยู่น้อยนิด ก็ยังรักษาไว้ไม่ได้ ด้วยเหตุนี้เราจึงเลี่ยงไม่ได้เลยจริงๆ ที่จะต้องสั่งสมบุญ เพราะถ้าหยุดทำก็เท่ากับตัดรอนบุญของตัวเอง และพอบุญหมดจนหายนะแห่งชีวิตมาเยือน คนที่เดือดร้อนที่สุดก็คือตัวเรา โดยไม่มีใครมารับผิดชอบชีวิตกับเราด้วยหรอก ดังนั้นการหยุดทำบุญถือเป็นการกระทำที่ไม่คุ้มกันเลย ทำบุญไปแล้วรู้สึกเสียดาย อยากเอาคืน คิดผิดไหม หลายคนพอได้ยินข่าว พระที่เคยไปทำบุญด้วยก็เชื่อข่าว โดยยังไม่ทันพิสูจน์อะไรเลย หนำซ้ำยังนึกเสียดายทรัพย์ที่เคยทำบุญไปขึ้นมาทันที ซึ่งเรื่องการทำบุญแล้วนึกเสียดายไม่ใช่เพิ่งมีในยุคนี้เท่านั้น แม้ในสมัยพุทธกาลก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว ดังนั้นอยากให้ลองอ่านเรื่องนี้ดูก่อน ที่จะคิดและตัดสินใจทำอะไรลงไปโดยไม่รู้ถึงผลของมัน ในครั้งพุทธกาลมีเศรษฐีผู้หนึ่ง ชื่ออปุตตกะเศรษฐี เศรษฐีผู้นี้เป็นคนรวยมาก แต่ไม่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา ครั้นพอเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้า นามว่า ตักขระสิกขี เสด็จมาบิณฑบาตจึงทำการต้อนรับ แต่ด้วยความรำคาญจึงสั่งภรรยาทำนองว่า ให้เอาภัตตาหารมาใส่บาตรเพื่อให้ท่านรีบไปไปเสีย พอสั่งภรรยาเสร็จก็รีบเดินออกไปนอกบ้าน พอภรรยาได้ยินอย่างนี้ก็ดีใจมาก เพราะเศรษฐีไม่เคยอนุญาตให้ทำบุญอะไรแบบนี้เลย จึงรีบจัดเตรียมภัตตาหารชั้นดี ประณีตที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้ แล้วเอาไปใส่บาตรพระปัจเจกพุทธเจ้า พอท่านเศรษฐีกลับมา โดยเดินสวนกับพระปัจเจกพุทธเจ้า จึงขอดูในบาตรของท่าน ครั้นพอเห็นอาหารอันประณีตเท่านั้นเอง ก็นึกไม่พอใจอย่างมาก แล้วพลันคิดในใจว่า อาหารดีขนาดนี้ ให้พวกทาสหรือกรรมกรของเรากิน ยังดีเสียกว่า เพราะถ้าพวกนั้นกิน ก็ยังเอาเรี่ยวแรงมาทำงานรับใช้เรา ส่วนสมณะนี้ ฉันแล้วก็ไปนอน ไม่ได้อะไรขึ้นมา บิณฑบาตของเรานี้ ฉิบหายแล้ว และด้วยอานิสงส์ผลบุญที่ได้ถวายทานกับพระปัจเจกพุทธเจ้านี้เอง ทำให้ไปเกิดบนสวรรค์ต่อเนื่องกันถึงเจ็ดชาติ และเกิดเป็นเศรษฐีในเมืองมนุษย์อีกเจ็ดชาติ แต่เนื่องจากทำบุญด้วยความไม่ตั้งใจ และด้วยวิบากกรรมที่เสียดาย นึกอยากเอาคืนในภายหลัง ทำให้แม้เกิดเป็นเศรษฐี ก็เป็นเศรษฐีที่มีจิตใจ ไม่น้อมไปเพื่อบริโภคอาหารอันประณีต เพื่อให้สมกับบุญตัวเอง คือกินแต่อาหารชั้นเลว พวกข้าวปลายเกวียน กับน้ำผักกาดดอง หรือแม้การใช้เครื่องนุ่งห่ม ก็ใช้เสื้อผ้าเนื้อหยาบๆ เก่าๆ ที่ต้องเอาผ้าสามสี่ชิ้นมาเย็บต่อๆกัน และใช้ยานพาหนะเก่าๆ ร่มที่ใช้ก็ทำจากใบไม้ สรุปคือไม่ได้รับความสุขจากสมบัติของตนอย่างบริบูรณ์ เพราะไม่สามารถใช้สมบัติที่เป็นของตนได้อย่างเต็มที่ และหลังจากตายแล้ว สมบัติทั้งหมดก็ถูกยึดเข้าพระคลังหลวงจนหมดสิ้น จากการที่อปุตตกะเศรษฐีไม่ยอมสร้างบุญเพิ่มเลย พอบุญเก่าหมด เลยทำให้วิบากกรรมที่เคยฆ่าหลานชายเอาไว้ ได้ช่องตามมาส่งผลทันที ทำให้หลังจากตายแล้วต้องไปตกนรกที่เรียกว่ามหาโรรุวานรก ต้องชดใช้กรรมอย่างสาสม ยาวนานเลยทีเดียว อ่านเพิ่มเติม ที่อรรถกถา ขุททกนิกาย คาถาธรรมบท ตัณหาวรรคที่ ยี่สิบสี่ เรื่อง เศรษฐีผู้ไม่มีบุตร และพระไตรปิฎกเล่มที่ สิบห้า พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ เจ็ด ฉบับมหาจุฬา สังยุตตนิกาย สคาถวรรค ปฐม อปุตตกสูตร ว่าด้วยทรัพย์ที่ไม่มีบุตร สูตรที่หนึ่ง ดังนั้น หากเราทำบุญไปแล้ว ไม่ควรนึกเสียดายภายหลัง เพราะเราตัดสินใจให้ไปแล้ว ก็ให้ทานที่ให้นั้น ขาดจากใจไปเลย เพราะหากเรารู้สึกเสียดาย แม้บุญจากการทำทาน จะทำให้เกิดเป็นคนรวยก็จริง แต่กลับเป็นคนรวยที่มีอัธยาศัย ชอบใช้แต่ของเก่าๆ กินแต่อาหารที่ไม่มีคุณภาพ ค้างๆ ไม่ประณีต ใช้ของเก่าๆ ขาดขาด เหมือนที่เราคงเคยเห็นเศรษฐีหลายๆคนเป็นแบบนี้ เห็นไหม มันไม่คุ้มกันเลย จบบริบูรณ์